รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ติดอกติดใจไปแล้ว ก็เพลอรักเธอไม่รู้ตัว
Hi everyone, I'm Laddie Bunyi and welcome to my channel. So for tonight's video, we will gonna be reacting to Pride Bachelor Meet and Min Metamin Still Together final episode. <laughs> Okay, so you guys, um, if you guys haven't watched the recent reaction videos, um, just browse it to some of my other videos right here on my YouTube channel. So, and then if you guys haven't subscribed to my YouTube channel yet, please click the subscribe button agad-agad and hit that notification bell so that you will gonna be updated every time I upload videos here on my YouTube channel. So without further ado, guys, let's do this now agad agad. Yes. <laughs> Okay, so reacting, we are gonna be reacting to Still Together in three, two, one, and let's do this na agad agad. So yun guys, I hope na masimulan na natin ito agad. Go! Um, in three, two, one, go.
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
วันนี้คิวซ้อมชมรมดนตรีไม่ใช่เหรอ ก็ต้องรีบซ้อมไปโชว์งานทูยูเหมือนกันน่ะ มึงเคลียร์ดิ ใครเคลียร์เลย นี่การสงบศึกมึงพูดเลยว่าถึงห้องจะไม่คุยเรื่องงาน อยากมีแฟนมันก็ต้องสู้เว้ย อ้าวบอส แล้วมึงจะให้กูทำไงมึงกับกูก็ไม่เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกละ ถ้าพี่ไม่ชอบผมอะเลิกยุ่งผมด้วย งานตูดเลย กูโคตรคิดถึงมึงเลยวัด
Oh.
จะให้กูจับนมหรือว่ามึงจะให้กูจูบให้ล้มกันแน่ จูบให้ล้มเหรอ กูเห็นมึงพูดมาหลายรอบแล้วนะ
Hey, look.
กูยังไม่เห็นได้ล้มสักทีเลย อืมฮ่าล้มเลยปะล่ะ อยากล้มไม่ใช่เหรอ
Yes, you want to drop up.
ไอ้วัดกูมารับแล้ว
My gosh.
ไปแล้ว
May pag-ano.
มีเวลาอย่าลืมโทรหากูนะ ไม่มีกูว่าโทรป่ะ ประตูหน่อยดิ
They're so sweet. Hmm. Why are they so sweet? Why?
น่าจะมึงต้อนรับกูมากเลยนะ ไปแล้วมึงไปแล้ว
Oh.
เฮ้ยให้กูช่วยถือป่ะ ฝากดูแลวัดด้วยนะพี่เดม อืมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ดูแลทุกอย่างเลย มึงฝากผิดคนแล้ว เฮ้ยมึงว่าไงนะวัด กูนี่แหละดูแลมึงได้ ไงสอยเลย เป็นอะไรเนี่ย ใครจะไปคิดวะพี่ มีแฟนคนแรกก็ต้องเป็นรักทางไกลแล้วอะ
Oh.
อือหือ มึงสาทรกับลาดพร้าวมึงเรียกว่ารักทางไกลเหรอ โอ้โห มึงคิดว่ามึงอยู่ลาดเวกัสเลยไง มันคิดถึง คนเคยอยู่ทุกวันวะ ไม่ตลกด้วย โอ้โหบ้านพี่ดิมจริงเหรอวะเนี่ย
Sana all namimiss.
ตามสบาย ไว้เจ้าที่ด้วยเจ้าที่แรง ครับ เฮ้ยมึง สนามนี่ไงที่จีนเล่าให้ฟังอ่ะ ตรงเนี้ย เอาดอด้วยนะ อะไรวะ อะไรตรงตรงตรงนี้ เปล่าพี่หมาครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไปได้แล้วไอ้เหี้ย แล้วบ้านกูก็ไม่ได้เลี้ยงหมาด้วยหน้าตา แม่ แม่ ทำกันเอง แต่บ้านกูปิดประตูด้วย อืม เอาละหมาปีนได้ ไม่อายศาลพระภูมิเลย
Wow.
กูจัดที่ให้พวกมึงซ้อมดนตรีแบบขำ ไม่ขำแล้วปะวะพี่ มันไม่ซ้อมตั้งแต่แรกวะ ๆ ก็มันไม่ใช่ของกู พวกนี้กูยืมเข้ามาหมดเลย กีตาร์ไฟนี่ของพี่เจนี่ไง เชฟกีตาร์ไฟตำนานว่ะพี่พวกเราเซลฟี่หน่อยว่ะ เอาดิเชี่ยของเทพขนาดนี้
No cell phone.
ไม่ขายก็แย่แล้ว แต่ว่าถ่ายแล้ว โอกาสสุดท้ายแล้วนะ ตามมาอ้าว ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหม อะไรพี่ ขอเก็บ นักดนตรีที่ดีต้องโฟกัสที่ดนตรี ไม่งั้นพวกมึงเนี่ย ก็ตอบไลน์แฟนทั้งวัน เฮ้ย
<laughs>
กูขอยึดไว้ก่อน เอามาเลยแต่พูดเยอะเอามา
Oh.
ผมโทรมา ไอ้นนท์เดี๋ยวกูรับให้ ไอ้วัดเร็วๆอย่าลีลา อย่าช้าเร็วๆ คนอื่นรอเนี่ย หนูรอด หนูโสด แต่มึงอัพ TikTok ทุกวัน กูติดตามมึงอยู่ แม่ดาว TikTok เอามา
อะไรอ่ะ
เร็วๆ
โอ้ก็ได้
จะได้คืนเมื่อไหร่อะพี่ หลังซ้อมเสร็จนู่นแหละ วันนี้เหรอ ไม่ จนกว่าจะหมดการซ้อมสองอาทิตย์นี้ หืม นี่คือตารางซ้อมสองอาทิตย์ เฮ้ย เอาเวลาไหนไปพักวะน่ะ ไม่ได้กินข้าวแน่ แล้วไม่พักนี้มันโหดไปปะวะพี่ จริงพี่ ซ้อมไหวได้ไงวะ ก็ถ้ามึงไม่ไหว ก็ไม่ต้องทำกลับบ้านไปเลยไป อันเนี้ยก็ไม่มีความหมายแล้วเอาจริงอะ กลับไปเลย กูจะได้คืนเครื่องดนตรีกู
เฮ้ยซ้อมซ้อมซ้อมพี่ซ้อมแล้ว
Hmm.
ซ้อมตามนั้นแหละ
ชัวร์นะ
ชัวร์
งั้นกูจะได้ล็อกบ้าน
ล็อกบ้าน
ก็จะได้ซ้อมมันสักทีนึง
ล็อกบ้านด้วยเหรอ
เออ
สองอาทิตย์อะนะ
เออ จะกินอะไรอ่ะ กูหาข้าวมาให้
Seriously? Hmm.
ไอ้นนท์มึงหน่วงอ่ะ มึงขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ
โทษพี่การร้องมา
อ่ะ อีกที อีกที มา เออ ไอ้ นนท์มึงหน่วงไปอ่ะ กูว่ามึงไปหัดหัวลมไปก่อนไป ไอ้บูม เบสมึงยังไม่เข้ากับกระเดื่องเลยอ่ะ มึงไปฟังเพลงเยอะๆ หัดพื้นฐานมาเยอะๆด้วย ไอ้วัด มึงโอเคนะ แต่มึงไม่มีสมาธิอ่ะ กูว่ามึงไปหาฟังเพลงสบายๆไปฟังก่อนไป ส่วนเอิญมึงอ่ะเพียบเลย มึงไปถามไอ้วัดว่าขาดอะไรบ้าง ไอ้วัดน่าจะให้คำปรึกษามึงได้ดี อ่ะ มึงเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย ไอ้เทน ร้องได้เลย แล้วพี่จะให้ผมร้องกับใครอะครับ พี่ไล่พวกมันไปหมดแล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาใหม่ก็ได้ เดี๋ยวรอให้มันไปซ้อมกันก่อนอีกทีนึง วันนี้พอแค่นี้ พรุ่งนี้ค่อยมาซ้อมใหม่ โทรศัพท์เหรอพี่ มึงซ้อมเหี้ยขนาดนี้แล้วเนี่ย มึงจะคอยเหรอ กูไม่ให้เว้ย โอ้ อ่า ผู้ชายในห้องรวมกัน อีเอิญนอนห้องกู
ให้กูนอนด้วย
แล้วโทรหาไทยอะพี่ แม่ผมอะพี่
เออ TikTok ฉันนะ
ขอคุยกับไทยหน่อย
Hmm. <laughs> It's good thing that you have an extra phone <laughs>
ดูแล ตัวเองนะมึง
so that you can contact your loved ones even if they got it, your main phone. Mm. Sana all.
แหม สารวัตรครับ ถ้าสวีทกับของเมียมึงเสร็จแล้วอ่ะ ไปช่วยปิดไฟเพื่อนหน่อยครับ นอนกันหมดแล้ว ก็นอนไปดิ ปิดไฟด้วย อืม เดี๋ยวเจอนะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ติดอกติดใจไปแล้ว ก็เพลอรักเธอไม่รู้ตัว